และแล้วผมก็ได้มันมา skin D.Va ตำรวจนั่นเองผมนะ หลังจากที่ไปทำภารกิจในเกม Hero of the Storm มาเกือบ 3 ชั่วโมง ผมก็ได้มันมาแล้ว ดูดิ โคตรเท่ ชุด D.Va ก็เท่ หุ่นแม่งยิ่งเท่หุ่นตำรวจนะผมนะ หลังจากพยายามมานานที่สุด เราก็ได้เล่นมันแล้วย้ายเสียเวลามาลองเล่นคุณเธอกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างมา นี่ เดี๋ยว โคตรสุดยอดอ่ะ ไม่เสียแรงที่พยายามมา หุ่นก็เท่สาวก็น่ารัก D.Va ตำรวจผมนะ เป็นตำรวจเหมือนพ่อผมเลยนะ พ่อผมก็เป็นตำรวจทุยแล้วบอกทำไม มา แล้วก็ตอนที่กดพุ่งมันจะมีเสียงด้วย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง เมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆ เสียงอะไรนะ ฟังดีๆมันจะมีเสียงไซเรนรถตำรวจผมนะเย้แต่ว่ามันเบาไปหน่อย ถ้ามันดังกว่านี้จะดีมาก ลองฟังอีกที แน่มีเสียงไซเรนตำรวจด้วยเย็ดวีวอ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  ตำรวจไปแล้วค่ะตำรวจทะยานฟ้าตำรวจทะยานฟ้า หวัดดีทุกคนทำอะไรอยู่ข้างในฮะ ตำรวจทะยานฟ้า ฟังเสียงไซเรนได้สิ เหมือนได้ขับรถตำรวจอยู่จริงโอ้โห เสียงไซเรนตำรวจนี้ ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ขับรถตำรวจจริงเลยอะสุดยอดมาก มาแอบดูตรงนี้หวัดดีมันคนอยู่ข้างล่างกันหมด นั่นไงยิง เยอะหวัดดีค่ะทุกคนทำอะไรกันอยู่เหรอแอก อยู่ในจับตะดีๆอ๋อแงก ตายคาบ้าน อย่างนี้กูต้องนั่งแท็กซี่เป็นตำรวจก็ยังต้องเป็นคนเล่นเกมได้เหมือนกัน นั่งเล่นเกมอยู่บนรถโอ้โห แต่นี่คือมันจะกินอะไรถ้าเป็นรถตำรวจจะกินอะไรมันจะกินโดริโทสอีกอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมโอเคแล้วก็เมาเทนดูกินเข้าไป ตำรวจเล่นเกมครับผมนะเห็นไหมตำรวจก็เล่นเกมดังนั้นนักเรียนหรือเด็กธรรมดาก็เล่นเกมได้ช่วยเกี่ยวอะไรโอเคใกล้ถึงเวลาแล้วมาถึงเวลาบวกศัตรูกันหน่อยแล้วเฮ้ยหยุดอย่าขยับนี่คือเจ้าที่ตำรวจดีว่าถ้าไม่อยากจะโดนจับข้อหาร้ายแรงแล้วก็เดี๋ยวมอบตัวที่ดีมอบตัวบ่อยมอบตัวไปไหนบ่อยมอบตัวโอ้ยโอ้ยอยู่เลยวะเฮ้ยอู้อู้โอ้ยเวน fucking shit no หน่อยแน่ พวกโหนี่ไม่ให้จับซะดีไอ้นี่ไม่ให้จับซะดีไอ้ยะนี่เดี๋ยวกลัวยังกลัวตำรวจดีว่าแอะ อะไรวะอุตส่าห์ยอมให้จับซะดีๆแม่งยิงกูเลย ไอ้แสจะโหดไปไหนวะนี่ตำรวจสาวน่ารักดีว่าแม่งยิงกูเฉยนอกจากตำรวจจะจับคนได้แล้วยังจะเปิดผับเองได้อีกด้วยตำรวจเปิดผับเลยเร็ว เปิดผับดูดิแสงสีโอ้โหแล้วตำรวจแสงสีมาเปิดผับนี่สุดยอดมากท่ามกลางคนที่เขากำลังฆ่ากันอยู่เรามานั่งเปิดผับกันดีกว่าตำรวจเปิดผับเองมีคนถามสงสัยเอาเฮ้ยตำรวจเปิดเองไม่โดนจับแล้วก็กูตำรวจไงใครมาจับกู ตำรวจเปิดผับค่ะตำรวจเปิดผับ เปิดผับต่อไปเอาเพื่อนก็ฆ่าได้หมดเลยดีดีเนาะไม่เป็นไรงั้นตำรวจก็เปิดผับต่อไปกำลังมัน เยอะ แสงสีสวยมากเลยอะโอ้โหไซเรน เอาเวรเก่ายังไม่ได้เยี่ยว เอาไปบ๊ายบาย บัม ทีมเขียว โหดเกินนี่คือความน่ากลัวของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เล่นเกมต่อทุย เปิดเสียงไซเรนหน่อยแล้ว หมัดผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หมัดผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เรียบร้อยใครอยากโดนหมัดผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อีกไปไหนอยู่ไหนวะไอ้นี่โอ้ยเยอะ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  นี่ต้องโอ้ยเยอะเยอะเยอะ โอ้สวยเอาไปเลยค่ะหวัดดีทุกคนลาก่อยบรึมเฮ้ยไม่โดนเลยเหรอวะ เวรกรรมเอ้ยนี่ต้องโดนโอ้ยโอ้โหแม่งตบเต็มหน้ากูเลยอย่านะ มาเข้ามาอย่าตำรวจก็มีปืนยิงอย่านี่หยุดนี่เจ้าที่ตำรวจยกมือขึ้นยกมือขึ้นบอกให้ยกมือขึ้นอู้มาเพียบเยอะ เยอะไปบางทีก็เยอะไปโอ้ยหลับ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 หน่อยเนี่ยบังอาจทำลายกันที่ตำรวจตามจับกุมมันไปไหนตามจับกุมไปไหนฮะไปไหนยิงทิ้ง ไอ้นี่จะหนีไปไหน ตบหมัดพิทักษ์ราชหมัดผู้พิทักษ์สันติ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 ราชตายจนได้หมัดผู้พิทักษ์สันติราชหมัดผู้พิทักษ์โอ้โหเพียบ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 เยอะเกินไปบางทีโอ้ย ไอ้ยะอย่างเท่ Play of the Game ดิคะรออะไร ไอ้ยะ Play of the Game โคตรคิกคู่เซลฟี่ Play of the Game อะไร นี่มาฆ่า นั่นก็อะไรอะไร นี่ไงเอาไป bye bye ทุกคน บุ้ม ทีมคิว